สระคงรูป สระเปลี่ยนรูป และสระลดรูป สวัสดีครับน้องๆ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้ถึงการแบ่งสระออกเป็นสระเดียว สระประสม และสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะครับ สระเดียว คือ สระที่เกิดจากฐานเพียงฐานเดียว เช่น โต๊ะ เท ยุง สระประสม คือ สระที่เกิดจากสระเดี่ยวสองเสียงมาประสมกัน เช่น วัว เสือ เปีย และสระเกิน คือ สระที่มีเสียงของพยัญชนะปนอยู่ เช่น ขำ ใจ เบา เมื่อได้ทบทวนความรู้กันแล้ว ต่อไปพี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับสระคงรูปกันนะครับ สระคงรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วยังปรากฏรูปสระให้เห็นอยู่ เริ่มจาก สระอา เช่นคำว่า ปาก เป็นคำที่มีสระอา มีตัวสะกดคือกอไก่ สระอิ เช่นคำว่าสิบ เป็นคำที่มีสระอิ มีตัวสะกดคือบอใบไม้ สระอี เช่นคำว่า ปีน เป็นคำที่มีสระอี มีตัวสะกดคือ นอหนู สระอึ เช่นคำว่า อึด เป็นคำที่มีสระอึ มีตัวสะกดคือ ดอเด็ก สระอุ เช่นคำว่า ยุบ เป็นคำที่มีสระอุ มีตัวสะกดคือ บอใบไม้ สระอู เช่นคำว่า ปูน เป็นคำที่มีสระอู มีตัวสะกดคือ นอหนู สระเอ เช่นคำว่า เหว เป็นคำที่มีสระเอ มีตัวสะกดคือ วอแหวน สระแอ เช่นคำว่า แกง เป็นคำที่มีสระแอ มีตัวสะกดคือ งองู สระโอ เช่นคำว่า โขน เป็นคำที่มีสระโอ มีตัวสะกดคือ นอหนู สระอ เช่นคำว่า คอย เป็นคำที่มีสระอ มีตัวสะกดคือ ยอยักษ์ สระเอีย เช่นคำว่า เสียม เป็นคำที่มีสระเอีย มีตัวสะกดคือ มอม้า สระเอือ เช่นคำว่า เรือน เป็นคำที่มีสระเอือ มีตัวสะกดคือ นอหนู นอกจากนี้ยังมีสระที่มีตัวสะกดแล้วจะเปลี่ยนรูป สระเปลี่ยนรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น เริ่มจากสระอะ เช่น เช่นคำว่า จับ มาจาก จอจาน ผสมกับสระอะ บอใบไม้ สะกดว่า จอ อะ บอ อ่านว่า จับ ดังนั้น สระอะจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ สระเอะเช่นคำว่าเล็บมาจากลอลิงประสมกับสระเอะบอใบไม้สะกดว่าลอเอะบออ่านว่าเล็บ ดังนั้นสระเอะจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ สระแอะเช่นคำว่าแข็งมาจากขอไข่ประสมกับสระแอะงองูสะกดว่าขอแอะงออ่านว่าแข็ง ดังนั้นสระแอะจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ สระเออเช่นคำว่าเดินอ่านว่าดอเออนอเดินคำว่าเดินมาจากดอเด็กประสมกับสระเออนอหนูสะกดว่าดอเออนออ่านว่าเดินดังนั้นสระเออจึงเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ สระอเช่นคำว่าช็อกอ่านว่าชออกอช็อก คำว่าช็อกมาจากชอช้างผสมกับสระอกอไก่สะกดว่าชออกออ่านว่าช็อก ดังนั้นสระอจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้และออ่าง ต่อไปสระที่มีตัวสะกดแล้วลดรูปมีสระลดรูปคือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วรูปสระไม่ปรากฏให้เห็นเริ่มจากสระอือเช่น เช่นคำว่ามืดมาจากมอม้าผสมกับสระอือดอเด็กสะกดว่ามออือดออ่านว่ามืด ดังนั้นสระอือตัวออ่างจะลดรูปไป สระโอเช่นคำว่า นกมาจากนอหนูผสมกับสระโอกอไก่สะกดว่านอโอกออ่านว่านกดังนั้นสระโอและสระอะจะไม่มีรูปปรากฏ สระอัว เช่นคำว่า บวก มาจากบอใบไม้ ผสมกับสระอัว กอไก่ สะกดว่า บอ อัว กอ อ่านว่า บวก ดังนั้นเมื่อมีตัวสะกด รูปไม้หันอากาศจะไม่มีรูปปรากฏ และสุดท้าย สระเออ เช่นคำว่า เงย มาจาก งองู ผสมกับสระเออ ยอยักษ์ สะกดว่า งอ เออ ยอ อ่านว่า เงย ดังนั้นเมื่อมีตัวสะกด ออ่างจะไม่มีรูปปรากฏ เมื่อน้องๆ ได้รู้จักกับสระในแบบต่างๆกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนกันนะครับ สระคงรูปคือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วยังปรากฏรูปสระให้เห็นอยู่ มีดังนี้ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอุ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอีย สระเอือ เช่นคำว่า ปาก แกง โขน สระเปลี่ยนรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น มีดังนี้ สระอะ สระเอะ สระแอะ สระอ สระเออ เช่นคำว่า จับ เดิน ช็อก สระลดรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้ว รูปสระไม่ปรากฏให้เห็น มีดังนี้ สระอือ สระโอ สระอ สระอัว สระเออ เช่นคำว่า นก บวก เงย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำว่าคอยสิบเรือนยุบปีนเป็นสระคงรูปเพราะสระคงรูปเป็นสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วยังปรากฏรูปสระให้เห็นอยู่ คำว่าเล็บแข็งจับน็อกเดินเป็นคำในสระเปลี่ยนรูปเพราะสระเปลี่ยนรูปเป็นสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น คำว่าเงยพรนก บวกมืดเป็นคำในสระลดรูปเพราะสระลดรูปเป็นสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วรูปสระไม่ปรากฏให้เห็น เรื่องของสระก็จบลงแล้วนะครับคราวหน้าเราจะไปดูรูปและเสียงของวรรณยุกต์กันแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ